เชอรี่จัง
ไป อาบน้ำแต่เช้านะครับออกจากบ้าน ไปไป เบนมา วางรถด้วย มา ไปไปเฮ้อเบิ้ง เอาดินมาใส่ปากกันแล้ว เดินเดิน เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ออกจากบ้านแต่เช้า เบนแอบฟังนู่นวะ มา มา ข้ามมาข้ามมามา ป้ายนี้จอดตลอด เช้าเย็นถ้าผ่านก็แวะเรื่อยเลยป้ายนี้ ไปไปไปอยู่นู่นก็มีถูกันแหละไม่นะ ไป มันลงอาหารเช้าไว้ให้ครับ หลกหลกหลก ท้องฟ้าครึ้ม อาหารเช้าลงไว้ให้ เดี๋ยวจะออกไปเคลียร์ขยะเคลียร์พื้นที่ อาหารมาเพิ่มรอบเย็นรอบบ่าย โอ้ เมื่อคืนนี้ หลับแต่หัวค่ำนะเชอรี่อิ่ม อิ่มจัดเมื่อคืนนี้ หลับตั้งแต่ สี่ทุ่มมั้ง สี่ทุ่มกว่า ไปดูหลับแล้ว ไปเอาขยะไปทิ้งแล้วก็จะไปหาตัด หญ้ามาเพิ่มเติมไว้สำรอง ไปมัดสุดท้ายแปดมัด ไม่นอ เออเออดีๆ ไปไปนะครับ พอละไป ด้านข้างนี้ จะเอาทะลุนู่นเลยครับเก็บด้านข้างก่อนนะครับผม ฝั่งนู้นก็ทะลุไปแล้ว สองแถวนะครับผม แล้วฝั่งนี้ก็ได้แล้วอู้หญ้าเยอะนะ หญ้า เขียวเลยเพราะว่ามัน ฤดูนี่เนาะ เขียวเพราะ ดูฝนยังไงก็เขียวแหละ เป็นจอมเป็นหย่อมนะครับผมตรงไหนงามก่อนนี่ บริเวณที่ไม่มีหญ้าเลยนี่งามแบบ ลำต้นใหญ่เลย ลำต้นใหญ่ มันมีหญ้าแย่งอาหารแล้วนี่ ส่วนมีหญ้าก็จะ ทึบหน่อย ไปไป เอาเสร็จ นี่เปียต่อ อืมตรงนี้เขาตัดไปก็เขียวดิ ตรงนี้ทะลุแล้ว โอ้ นอน ข่าวเนาะนะ ไปไปไป ได้เนเปีย หญ้ารวมตรงนี้อีก ตัดให้เสมอครับหญ้ารวม พอแล้ว เช้านี้ บ่ายฉันมาเอาใบข้าวมั่งบ่ายนี่สักสามมัดอีก ไป แปดโมงกว่าแล้ววะ มา เอามาลงให้ถึงที่ เลือกกินเรื่อยๆหญ้ารวม หญ้ารวม บดไว้แล้วกินเลย หญ้ารวมรวมมิตร โดนแบอะไรบ้างก็ไม่รู้ อ้อยหนึ่งมัดเนเปียหนึ่งมัด หญ้ารวมหนึ่งชุดถึงเที่ยงเลย เที่ยงเลยนะ เดี๋ยวจะออกไปทำธุระ คลึมทั้งวันแหละ อืม เบื่ออ้อยเฮ้ยกว่ากว่าอ้อยสวนนี้จะหมดนี่เบื่อ <laughs> เบื่อแล้ว กินนาน อืมหายารวมแบบไหนเนาะ เกี่ยวเอาโหลด ไปโอเคเอาไปลงไว้บ้านกินตอนเย็นมามาลงไว้นะครับผม อู้บ่ายแล้วทีนี้ค่อยออกไป ให้อีกรอบ ดูดู โล่ง ไปซักหมดแล้วหมดธุระแล้ว กลับบ้านได้ไป ไปไป มาไล่มันสับปะหลังแป๊บนะครับผม <laughs> ดูหญ้า อากาศร้อนอากาศร้อนอยู่เลย จิต ใส่ร่มก่อนแป๊บ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับผม ได้นิดเดียวแบตหมดจ้อย ไปเข้าบ้านครับผม มาเพิ่มเติมอาหารเที่ยงครับ หยอดไปอีก โอ้ย อยู่ร่มดีๆไม่ได้ คว้ากิ่งไม้ลงมาหัก รอบๆเลย อุ้ยเหลือบเหลือบไม่เยอะจัง เหลือบไม่เยอะจัง เออ ก็มากินเลือด ชิบเลยนี่ อืมเหลือบ นี่กิ่งไม้ฟัดวีวะเนี่ยปัด เอา มันมีทุก เออ เหลือบเหลือบ ไปอยู่ป่าอย่างคักเลย ไปอยู่ในหมู่บ้านอย่างปะนิว มารอบบ่ายครับหญ้าใบข้าว สามมัดพอคืนนี้ นี่เหลือแต่หญ้ารวมตัวนี้ ต่อไปเครื่องมาล่อนหญ้ารวม หญ้ารวมสิเยอะ สามมัด ไป ไปลงไว้แล้วก็ พาเชอรี่เข้าบ้าน สี่โมงแล้ว แช่เท้า มามามารับเข้าบ้าน ผลงานวันนี้ ยีกิ่ง หัก จากต้นไม้พุ่มๆเริ่มจะโล่งอีกแล้ว แต่งกิ่งหมดแล้ว ต้องเคลียร์ เอาอาหารไว้ตรงไหนขี้ตรงนั้นทั่วนี่ <laughs> โอ้ ลมไปทางไหนเนาะลมนี่เนาะ ลมไปทิศทางไหนลม เผาขยะจะไปทิศทางไหนนี่ เคลียร์นี่ก่อนนี่ อืม แช่เท้าแช่เท้า ยกงวงขึ้นเลยควักควัก ควักควักเลย ควัก ควักเลยโยกนะควัก ควักควัก ควักงวงควักควักไม่ใช่โยกแต่คอควักเอิ่นควัก ควัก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 เอิ่นควักควัก ควักเออดีดีดีควักไป ควักไปควักไปเออควักควักควัก ควักควักเออควักไปข้างหน้าหนึ่งควักควักหนึ่ง ควักขึ้นควัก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 เออเออดีดีควักควักเออควัก ควัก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  ควัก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  เออ แป๊บหนึ่ง ควักควักควัก ไม่มีมือว่าง เอารับ เออ บนอีกควักควัก ควักควักอีกเด้อควักควักควัก ควักควักเลย ใช้โยกควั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 กอีกควักบนควัก ควักเลยควัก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  อุ้ย อ่ะ อืม แช่เท้าเสร็จทายา กินต่อ โอ้ดินอยู่บนหลังเต็มอยู่ จีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ